กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบสอง เดือนมกราคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market นะครับผมเป็นผู้สนับสนุนในการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ Forex for You ครับกับ PROMOTION ใหม่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับเราจะพานักลงทุนไปดูข่าวเกี่ยวข้องกับการค้าของสหรัฐครับล่าสุดแล้วมีการรายงานเข้ามาจาก VOA Thai ตัวนี้เป็นข่าวของเมื่อวานดีนะครับทุกท่านสหรัฐขาดดุลการค้าเดือนพฤศจิกายนแต่อาจเป็นสัญญาณเชิงบวกทางเศรษฐกิจตัวเลขทางเศรษฐกิจในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เช่นอัตราการว่างงานที่ลดลงการสร้างบ้านใหม่และตัวเลขการขาดดุลการค้าซึ่งสูงเป็นอันดับสองล้วนบ่งชี้ถึงสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างเข้มแข็งของสหรัฐอย่างไรก็ตามครับนักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยได้สร้างปัญหาความไม่แน่นอนแล้วก็ผลกระทบของเรื่องนี้อาจจะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์โดยเมื่อวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ที่แล้วนะครับในช่วงต้นเดือนมกราคมเนี่ยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการนำเข้าของเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเพิ่มขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากของเดือนก่อนหน้าส่งผลให้ยอดขาดดุลการค้าของสหรัฐประจำเดือนพฤศจิกายนดังกล่าวสูงถึงกว่า แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งนับว่ามากเป็นที่สองรองจากตัวเลขการขาดดุล แปดหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐของเดือนกันยายนครับแต่ในขณะที่หลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมองตัวเลขการขาดดุลการค้าจำนวนมากนี้ในแง่ลบนักเศรษฐศาสตร์บางคนเช่นคุณแกลลี่นะครับนักวิจัยอาวุโสของสถาบัน Peterson Institute for International Economics กล่าวว่าตัวเลขขาดดุลเนี่ยมันได้มานะครับจากการนำเข้าดังกล่าวมันเป็นเครื่องแสดงว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็วกว่าประเทศอื่นๆหลังปัญหาโรคระบาดใหญ่คือพูดง่ายๆครับมีตัวเลขการนำเข้าเยอะนะนักทุนแสดงว่าการบริโภคในประเทศเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากคุณแกรี่นะครับยังอธิบายด้วยเพิ่มเติมว่ามักมีความเข้าใจผิดว่าตัวเลขขาดดุลการค้าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐแต่ในทางกลับกันการขาดดุลการค้านั้นมาจากความต้องการสินค้าและก็การนำเข้าที่เพิ่มขึ้นและเมื่อเศรษฐกิจของสหรัฐกระเตื้องขึ้นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งตัวทำให้ผู้บริโภคในอเมริกันเนี่ยมีกำลังซื้อสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้นตามไปด้วยนะครับขณะที่จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐมากที่สุดเลยส่วนอันดับที่สองรองจากจีนนั้นก็คือสหภาพยุโรปรวมทั้งเม็กซิโกเยอรมนีและแคนาดาตามลำดับอย่างไรก็ตามครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบดุลการค้ากับทุกประเทศเสมอไป สหรัฐได้เปรียบดุลการค้ามูลค่า สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์กับกลุ่มประเทศอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้รวมทั้งฮ่องกงกับบราซิลรายละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับโดยประมาณแต่นอกจากยอดขาดดุลการค้าที่สูงขึ้นซึ่งสะท้อนถึงความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็การใช้สินค้าของชาวอเมริกันเนี่ยฮะจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแล้วเศรษฐกิจของสหรัฐเองก็สามารถสร้างงานใหม่ได้โดยเฉลี่ยเดือนละราว ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในแต่ละเดือนของปีที่แล้วนะครับด้วยส่วนต่างของตัวเลขในการว่างงานเนี่ยมันก็มีความต่างกันอย่างชัดเจนอย่างตัวเลขอัตราการว่างงานครับก็มีการปรับตัวลดลงระดับ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาอยู่ที่ระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับมีการปรับตัวลดลงเหมือนกันถึงกระนั้นแม้เศรษฐกิจของสหรัฐจะสามารถสร้างงานได้จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นไปได้ดีกว่าในส่วนอื่นของโลกแต่คนทุกกลุ่มก็ไม่ได้ประโยชน์จากการสร้างงานใหม่แต่อย่างเท่าขออภัยครับ ไม่ได้ประโยชน์จากการสร้างงานใหม่อย่างทัดเทียมกันกล่าวคือในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีที่แล้วอัตราการว่างงานของคนอเมริกันผิวดำเนี่ยเพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่สตรีอเมริกันผิวดำนั้นอัตราว่างงานของคนกลุ่มนี้คือ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าสูงกว่าในกลุ่มแรงงานสตรีอเมริกันผิวขาวราวเท่าตัวเลยทีเดียวและถึงแม้ตัวเลขดัชนีทางเศรษฐกิจต่างๆในช่วงต้นปีจะดูเป็นที่น่าพอใจคุณนะครับผมกราวเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของสถาบัน Economic Policy Institute ในกรุงวอชิงตันเขาได้ชี้ว่าปัจจัยผันแปรที่สำคัญก็คือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยซึ่งมีการเปิดเผยในช่วงต้นปียังไม่สามารถบอกเกี่ยวกับผลกระทบของเรื่องดังกล่าวต่อเศรษฐกิจของสหรัฐได้อย่างสมบูรณ์เนื่องจากเชื้อโอมิครอนเริ่มระบาดอย่างกว้างขวางในครึ่งหลังของเดือนธันวาคมที่ผ่านมาดังนั้นนักเศรษฐศาสตร์ผู้นี้นะครับจึงคาดการณ์ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐประจำมกราคมเนี่ยซึ่งจะมีการเปิดเผยในวันที่สี่กุมภาพันธ์จะสามารถบ่งชี้ถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐได้อย่างสำคัญโดยเฉพาะต่อตลาดแรงงานถึงแม้จะเป็นที่คาดหวังว่าผลกระทบดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆก็ตามทีนี้มาดูตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดนะครับที่มีการรายงานโดยสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World ครับทุกท่านเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคุณฟังดีๆนะครับ มากกว่าวันละ หนึ่งจุดสามห้า ล้านคนถือว่าเป็นตัวเลขรายวันที่สูงที่สุดในโลกทำไฮใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วสหรัฐนะครับมีการระบุว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาครับก็คือตัวเลขของวันจันทร์เป็นจำนวนมากถึง หนึ่งจุดสามห้า ล้านคนนับว่าเป็นสถิติรายวันที่สูงที่สุดในโลกและก็ทุบสถิติเดิม ห หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านคนเมื่อวันที่ สาม มกราคม ขณะที่การระบาดของโอมิครอนเนี่ยยังไม่มีสัญญาณว่าจะเบาลงแต่อย่างใด โดยจำนวนยอดผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นในทุกวันจันทร์นะครับ เนื่องจากว่าหลายรัฐเนี่ยไม่ได้รายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อในช่วงสุดสัปดาห์ ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยทั้ง เจ็ด วันเพิ่มขึ้น สาม เท่าเลยในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับ จากการรายงานข่าวเมื่อสักครู่นี้ ทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยจะแสดงให้นักลงทุนได้เห็นผลลัพธ์จริงๆในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ และนี่คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจในช่วงเย็นครับทุกท่าน สวัสดีครับ